ได้เวลามัมมัมอาหารเย็นแล้ว มาเลยลูกมาเลยลูกครับมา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 โอเคอ่ะมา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 หม่ำเลยอ่ะหม่ามีจุ๊บก็มอง คุณชอบมองหม่ามีน่ารักจังเลยอ่ะโอเค นี่ วันนี้หม่ามีเพิ่ม วิตามินที่มันเป็นอาหารเสริมอะค่ะ มันเป็นวิตามินชะลอวัยเนอะให้เตี้ย คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาได้กินวันละเม็ดครึ่งตามน้ำหนักเขา แต่หม่ามีเหลือเป็นวันละเม็ดมาประมาณ 11 วัน เพราะว่าเห็นว่าเขาก็กินวิตามิน B แล้ว มันมีส่วนผสมของวิตามิน B รวมด้วยไง แต่จริงๆแล้วหมอบอกให้กินควบคู่ได้นะ แต่ว่ามามีก็คิดว่าเออประหยัดไง แต่ช่วง 2-3 วันมาเนี้ยดูเตี้ยเขาดูเหนื่อยๆ ก็ไม่อยากเพิ่มอาหาร ลองเพิ่มวิตามินดูก่อน เออ ถ้าเกิดว่าเพิ่มวิตามินแล้วดูกระปรี้กระเปร่าขึ้นอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องเพิ่มอาหาร เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะอ้วนเกินไป แต่มันไม่ใช่ยาวิเศษ ไม่ใช่เพิ่มวันนี้ปุ๊บแล้วกระชุ่มกระชวยทันทีนะ ก็ต้องกินแล้วก็ดู อะไรครับลูกหืมทำไมอยู่ดีๆก็วิ่งจากหน้าบ้านมาตรงนี้ มันมีตัวอะไรมายุ่งที่สวนหย่อมของเตี้ยหรอ ฉี่เลยฉี่เลยฉี่จ้องที่เลยลูก เอาเลยครับคนเก่งดูสิเขาจะฉี่ไหมให้เขาดมๆไป เก่งลูก เหมือนไม่ได้ฉี่เลยเนี่ย ฉี่หรือเปล่าเมื่อกี้ฮะอ่ะชมไว้ก่อน เก่งครับ หนูเก่งครับ หนูต้องดูแลปกป้องเลยนะอ่ะมาแล้ว ชอบเดินจากตรงนั้นแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ฉี่หรือเปล่าก็ไม่รู้หืมเออแต่หนูต้องดูแลปกป้องสวนหย่อมของหนูเลยนะ โอเค ฉี่จองเอาไว้ เก่งมากลูกครับ <laughs> ฉี่ในบ้านคือได้รับคำชมแบบมหาศาล มากมายมหาศาล <laughs> เตี้ยนี่ก็คึกเกินไปแล้ว ออกจากบ้านนี่ก็วิ่งตะลุยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกี้น้องหมาจากบ้านก็ปกติอะเขาก็เห่าทักทายอยู่แล้วไอ้นี่ก็จะพุ่งไปใส่เขาว่าลูกฮะเมื่อกี้หมามีให้หนูกินวิตามินนะลูกฮะไม่ใช่กินยาม้านะ มันจะคึกเกินเหตุไปแล้วแค่วิตามินเพิ่มมาครึ่งเม็ดเอง